นะคะที่ช่วยแชร์แชร์ไปไหนกันนะ แชร์ไปลงกลุ่ม <laughs> แชร์ลงกลุ่มแบบคนรักงูสิงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าทุกคน โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ อ่าขอบคุณสำหรับการส่งของขวัญให้ด้วยนะคะขอบคุณนะ จริงๆขอจอขอใจให้กันนี่ก็เพียงพอแล้วเนาะทุกคนคือเกรงใจอ่ะไม่ไม่ได้อยากแบบอะไรขนาดนั้นนะ แค่คนที่ดูอยู่เนี่ยเออเคาะจอเคาะใจนี่ก็โอเคแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเพิ่ม engagement ให้กับช่องนะคะ เมื่อวานนั่งพูดกับพี่ที่ทำงานนะนะไม่ใช่พี่ที่ทำงานนั่งคุยกับเพื่อนๆเป็นฟีลแบบว่าช่วงนี้เรารู้สึกหมดไฟในการทำงานเราควรทำอะไรดี เออแบบว่า ควรจะ ปลุกตัวเองยังไงดีให้แบบมีแรงในการทำงาน ใครมีเทคนิคอะไรบอกหน่อย ทำยังไงดีถึงจะแบบมีไฟ ในการทำงานบางคนบอกว่า เราต้องมี passion โอ้โห บางทีจังหวะนั้นนะมันก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะเออ ดื่มแบรนด์ ไม่พี่ไม่กินอ่ะพี่รู้สึกมันไม่มีประโยชน์จริงๆเอาจริงๆนะมันไม่ไม่คือไอ้คำที่ว่าหมดไฟไม่มี passion หรืออะไรอย่างเงี้ยอะความหมายมันคล้ายๆกันเนาะสำหรับเมย์อ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีแรงไปทำงานหรืออะไรนะบางทีความอยากไปทำงานแบบ มันไม่มีอ่ะ เออ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าค้นหาหรืออะไรอย่างเงี้ยในงาน คือโอเครูปแบบงานมันเป็นแบบเดิมๆแต่การเป็นเซลล์อ่ะการเจอลูกค้า ลูกค้าหลากหลายมากนะ ลูกค้าหลากหลายมากจะบอกว่า รูปแบบลูกค้ามันไม่ซ้ำแต่ pattern ของงานอ่ะมันจะเป็นซ้ำๆเนาะ ซึ่ง process งานอ่ะมันเหมือนเดิมแหละแต่มันอาจจะเปลี่ยนไป ตามอารมณ์ตามวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออก็หลากหลายแต่ทีเนี้ยคือตัวเราเองเนี่ยแหละเราหมดหมดไฟในการไปทำงาน รู้สึกว่าไม่มีแรงจูงใจในการไปทำงาน เป็นเหมือนกัน คือได้รับความกดดันจากที่ทำงานไหมหรืออะไรไหมไม่นะไม่มีไม่มีไม่มี เมย์เป็นคนที่ ไม่ได้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้เบื่องาน ง่ายๆไม่แน่นอนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้ากับงานแค่ตอนเนี้ย ไม่อยากไปทำงานเพราะมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเออ แล้วเราต้องมาสร้างแรงจูงใจอะไรของเราบอกว่าบอกว่ามีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานหรือเปล่าเลยไม่อยากไปทำงานอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ การไปเจอเพื่อนที่ทำงานที่ดี ประโยคนี้ใช้กับทุกคนไม่ได้นะคะอ่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันใช้กับทุกคนไม่ได้เนาะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเผื่อเราจะได้ไปเจอคนหล่อๆแผนกนั้นแผนกนี้ ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มี สองชั่วโมงผ่านไปเออเนี่ยมัวแต่ฝอยอยู่เนี่ยมันก็เลยแบบหา passion ในการไปทำงานอ๋อเผื่อจะไปเจอคนหล่อๆนี่ใช่ไหมไม่มีค่ะเออ ไม่มีนะจ๊ะไม่มีไม่มีไม่มีเลย เมย์ก็จะแบบ เข้ามุม เมย์จะมีมุมแบบไปนั่งตรงไหนก็ได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีแบบนั่งคิดบางทีนั่งเฉยๆเลยนะนั่งเหมือนคนว่างเปล่าอ่ะเออแบบ มันไม่มีอะไรอ่ะเป่าตำหัว เท่ากัน อะไร หมายถึงอะไร หมายถึงผมงอกอะเหรอ มีเท่ากัน สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่นนท์สวัสดีนะ วันนี้หนูไปบูธวันสุดท้ายแล้วหนูยังไม่เสร็จเลยเนี่ยกระดอกกระแดกอยู่เนี่ย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน เออหนูเข้างานหนูเข้างานเก้าโมงอะที่บูธนะหนูต้องไปถึงเก้าโมง เริ่มเปิดเก้าโมงครึ่งแต่ตอนนี้ หนูออกแปดโมงครึ่งก็ทัน ไม่ตายหรอก จริงๆยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว ขับรถแป๊บเดียว ทานอะไรหรือยังยังไม่ได้กินค่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยหนูกินน้ำไปกินวิตามินกินยาตอนเช้าไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวดูก่อน วันนี้อาจจะต้องซื้อยาดมยาลมยาหม่องนะรู้สึกว่านอนน้อยแอบมีวูบวาบวิววิว บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ยังไม่ได้หนักมาก ถึงว่ายังผอมอยู่ คือ <laughs> เอาไว้อย่าให้ได้กินนะ ถ้ากินปุ๊บอ้วนตุบเลย แต่ว่าช่วงนี้คือปรับปรับมื้อกินนะ feel เหมือนทำ ไอ เอฟ เลยกินวันละสองมื้อ เออ แต่ตอนนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าวันมามากอยู่นะ อาจจะต้องกินเยอะหน่อย อาจจะต้องเพราะว่ามันต้องเหมือนต้องใช้พลังงานสองเท่าอ่ะ วันมามากเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก เราต้องไปออกบูธอีกอะไรอีกคือ มัน จะไม่ไหวเอา